อยากจะพาไปดูการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยแหละค่ะวันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะเป็นการประชุมนัดที่ 7 ของปีแล้วนะคะหลายฝ่ายคาดตรงกันว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.น่าจะคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 0.5% เรื่องดอกเบี้ยอาจไม่ใช่ประเด็นหลักแต่ประเด็นหลักที่หลายคนตั้งคำถามแล้วก็น่าจับตาในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนหรือพูดง่ายๆคือเรื่องการแข็งค่าของค่าเงินบาทที่แข็งค่าเร็วจนเกินไปนะคะซึ่งหลายค่ายก็ออกมาพูดตรงกันว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักที่ถูกพูดคุยในครั้งนี้ค่ะ อย่างคุณอมรเทพจวลานะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยของ CIMB ไทยบอกว่าการประชุมกนง.รอบนี้นะคะเชื่อว่าน้ำหนักประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่น่าจะมากกว่าเรื่องดอกเบี้ยและ2คือคงต้องดูเรื่องซอฟท์โลนค่ะเพื่อให้เงินเนี่ยไหลเข้าสู่ภาคธุรกิจ SME หรือรายย่อยมากขึ้นนะคะซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่แบงก์ชาติเนี่ยน่าจะมองมากกว่าทิศทางของดอกเบี้ยนโยบายค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะคือคุณดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ KKP คือเกียรตินาคินภัทรบอกว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะสัญญาณที่ถูกส่งมาจากแบงก์ชาติเนี่ยก็คือเศรษฐกิจฟื้นตัวได้อย่างดีทีเดียวจำได้ไหมคะสภาพัฒน์เพิ่งประกาศตัวเลข GDP ในวันจันทร์ไปนะคะว่าไตรมาส 3 ติดลบน้อยลงคือลบแค่ประมาณ 6.4% เท่านั้นเองนะคะดังนั้นจึงเชื่อว่ากนง.น่าจะคงดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือภาครัฐกับแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะมีความเห็นในทิศทางที่สอดคล้องกันนะคะว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวได้ดีต่อเนื่องทางด้าน KKP ก็เลยมองนะคะว่าถ้าไปเชื่อว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวได้ดีมาตรการที่จะออกมาก็จะยังไม่ออกนะคะหรือว่าออกมาไม่เต็มที่ซึ่งนั่นจะเป็นความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปและอาจจะกดดันให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะดังนั้นจึงแนะนำค่ะว่าสิ่งที่จะช่วยทำให้ค่าเงินบาทคลายการแข็งค่าได้บ้างนะคะมี2ประเด็นด้วยกัน1คือเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ต้องรีบอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพราะว่าจะทำให้ทิศทางของค่าเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าลงหรือว่าอย่างน้อยก็ที่สุดก็พยายามที่จะให้แข็งค่าช้าที่สุดนะคะกับอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือมาตรการเหล่านี้เองจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในทางอ้อมด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าจะส่งผลดีถึง2ทิศทางด้วยกันคือทั้งทิศทางของค่าเงินบาทแล้วก็ทิศทางของเศรษฐกิจด้วยขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะก็พูดตรงกันเลยนะคะตรงกับ CIMB แล้วก็ทางด้านของ KKP ค่ะบอกว่าสิ่งที่แบงก์ชาติน่าจะจับตามากที่สุดนี้ไม่พ้นเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินบาท โดยถ้าเราไปดูสัญญาณการประชุมนักวิเคราะห์ล่าสุดเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจะเห็นนะคะว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาห่วงแรงกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าค่ะแล้วก็เตรียมพิจารณานะคะที่จะสร้างความสมดุลให้กับกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะความยืดหยุ่นในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะรวมถึงการผ่อนคลายกฎเกณฑ์การเปิดบัญชีเงินตราต่างประเทศให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นซึ่งประเด็นเหล่านี้เองนะคะหากเป็นไปได้จริงเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสให้กับการลงทุนแล้วก็การทำธุรกรรมระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศนะคะแล้วก็จะทำให้ทิศทางของค่าเงินบาทผ่อนคลายลงหลังจากแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะคะหลายคนก็ประเมินเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ30 บาท 16 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐและดังนั้นถ้าเราจับตากันต่อไปอาจจะต้องรอดูว่าค่าเงินบาทจะไปแตะถึง29 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้หรือไม่ในปีหน้าหลังจากที่หลายค่ายก็ประเมินตรงกันว่ามีโอกาสได้เห็นนะคะ29 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแน่นอนว่าส่งผลโดยตรงต่อภาคการส่งออกไทยค่ะเนื่องจากว่าภาคการส่งออกของบ้านเราเนี่ยก็ต้องพึ่งพา1ก็คือเรื่องของสินค้าและบริการแต่2ก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะคะไม่เพียงเท่านั้นค่ะภาคการท่องเที่ยวเองถ้าใครอยู่ต่างประเทศและจะมาเที่ยวไทยถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยค่าเงินบาทไทยแข็งค่าเนี่ยโดยเปรียบเทียบเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องจ่ายแพงขึ้นในการมาท่องเที่ยวนะคะซึ่งจะกระทบหลักๆเลยกับภาคต่างประเทศของบ้านเราทั้งการส่งออกและท่องเที่ยวที่โดยปกติก็ได้รับผลจากพิษโควิด -19 อยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่หุ้นไทยกันสักหน่อยนะคะเดี๋ยวไปดูดัชนีกันอีกสักครั้งหนึ่งหุ้นไทยจริงๆแล้วนะคะถ้าย้อนไปดูดัชนีเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไว้ว่าตอนต้นเนี่ยขึ้นมาได้14จุดทีเดียวนะคะหรือกว่า 1% แต่ว่าพอตอนท้ายตลาดก็ย่อตัวลงไปนะคะแล้วก็สุทธิเนี่ยนะคะติดลบไปนะคะ เล็กน้อยนะคะแล้วก็ทำให้ภาพรวมการลงทุนจริงๆติดลบไป 1.25 จุดนะคะหรือว่า 0.09% ขออภัยในเรื่องของกราฟิกด้วยนะคะทีนี้มูลค่าการซื้อขายยังคงหนาแน่นกว่า 90,000 ล้านบาทด้วยกันสิ่งที่ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ยนต้าบอกไว้ก็คือหุ้นไทยที่ปรับตัวลงเนี่ยก็มาจากเรื่องของปัจจัยภายในประเทศนั่นคือเรื่องของการเมืองนั่นเองค่ะการเมืองในบ้านเราที่เมื่อวานนี้มีการชุมนุมเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่ามีการยิงตอนแรกเป็นยิงเป็นน้ำก่อนนะคะแล้วก็เป็นแก๊สน้ำตารวมถึงต่อเนื่องไปอย่างเรื่องของสารที่เป็นสีนะคะแล้วก็มีเรื่องของกระสุนยางด้วยแล้วมีการประทะกันนะคะระหว่าง2กลุ่มผู้ประท้วงก็คือม็อบเสื้อเหลืองกับกลุ่มหนึ่งก็คือ ผู้ชุมนุมนะคะที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บกันในช่วงที่ผ่านมานี้อะไรก็ตามประเด็นเหล่านี้นะคะเราก็ต้องเกาะติดกันนะคะว่าเราเองเนี่ยนะคะจะต้อง มีการบริหารจัดการอย่างไรหรือแม้แต่ภาครัฐเองนะคะจะออก action นะคะเพื่อมาจัดการให้การชุมนุมเนี่ยอยู่ในกรอบหรือว่าถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะรวมถึงถ้าเราดูแล้วนะคะทิศทางของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปด้วยซึ่งก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจัยการเมืองก็ถือเป็นหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้น้ำหนักด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรามาคุยกันหน่อยดีกว่านะคะว่าแล้วการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินวันนี้ในมุมมองของทาง SCBS นะคะเขาประเมินอย่างไรนะคะพูดคุยพร้อมกันกับดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์อยู่กับเราแล้วผ่าน Zoom Video Conference นะคะสวัสดีค่ะดร.ปิยศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมครับ
ค่ะโอเคน่าจะได้ยินชัดเจนนะคะ
ครับผมได้ยินชัดเจนครับครับ
โอเคค่ะดร.ออสตินคะถามแบบนี้ดีกว่าการประชุมของกนง.วันนี้หลายฝ่ายคาดว่าน่าจะคงดอกเบี้ย 0.5% แต่ไปจับตาเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินบาทมากกว่าเรามองแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ามีประเด็นอะไรที่เราต้องจับตาเพิ่มเติมบ้างคะ
ครับ ครับก็มองเช่นนั้นนะครับ ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจไทยก็ถ้าเป็นมุมมองของทางการนะฮะรวมถึงแบงก์ชาติก็อาจจะมองว่าอาจจะถึงแม้ยังจะมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าก็อาจจะเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมก็ฟื้นตัวขึ้นตอน
ค่ะ
Q3 ที่เติบโตมาที่ติดลบมาก็ติดลบต่ำกว่าคาดนะครับลบ
อืม
6.4 นะครับผมแล้วก็เรื่องของภาพ ตัวเรื่องของเศรษฐกิจในตัวมองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งออกก็หดตัวน้อยลงเรื่องของการ
ค่ะ
บริโภคในประเทศเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับผมนะฮะก็ถ้าเป็นดัชนีของแบงก์ชาติก็คือไม่ได้เติบโตแล้วแต่ว่าอย่างที่คุณเฟิร์นเรียนท่านผู้ชมนะครับผมว่าภาพหลักๆเนี่ยที่
อือหือ
เราอาจจะมองในระยะต่อไปก็คือเรื่องของ ตัวค่าเงินนะฮะการที่ค่าเงินเราค่อนข้างแข็งค่ากว่าที่อื่นนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตั้งแต่ปิดโควิดตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดเป็นต้นมานะครับเราก็แข็งขึ้นเป็น2รองจากตัวอินโดนีเซียนะครับผมอันนี้เป็นทรายนะครับผมแข็ง
ค่ะ ค่ะ อืม
มากในภูมิภาคเนี่ยนะครับแล้วก็แข็งกว่าตัวเรื่องของ ตัวค่าเงินอื่นๆด้วยเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าเรื่องของนโยบายการเงินนะเราค่อนข้างตึงตัวเกินไปนะฮะถ้าเผื่อมองดูในเรื่องของเงินเฟ้อเราก็ค่อนข้างต่ำกว่าที่อื่นด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรื่องด้วยว่าภาพเศรษฐกิจเนี่ย
อืม ค่ะ
จากการที่ทางการเนี่ยมองว่ามันค่อยๆฟื้นตัวแล้วนะครับผมก็ทำให้แนวโน้มในเรื่องของการที่เขาจะลดดอกเบี้ยคงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคงจะเป็นการแก้ไปทางทีละจุดทีละจุดมากกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว
ค่ะ อืม
บริษัทที่มีประสบปัญหาอะไรก็อาจจะมีการที่จะ มีการยืดหนี้นะฮะมีการประนอมหนี้นะฮะให้ทางธนาคารพาณิชย์ทำอย่างนั้นนะครับผมรวมถึงมีการศึกษาในเรื่องของการทำ
ค่ะ
warehousing นะฮะในเรื่องของ NPL อะไรต่างๆ แต่ว่าในเรื่องของนโยบายการเงินแบบใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คิดว่าทางแบงก์ชาติคงไม่มีในเรื่องของการที่จะลดดอกเบี้ยในช่วงนี้ครับ
ดร.ซินคะถ้าเรามองในมิติของเศรษฐกิจบ้านเรานะคะต้องยอมรับว่าในแง่ของโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะโครงสร้างประชากรอาจจะไม่ได้ดึงดูดมากนักนะคะถ้าพูดในแง่ของเศรษฐกิจในภาพรวมแต่ทำไมค่าเงินบาทถึงแข็งค่ามากกว่าภูมิภาคแล้วก็แข็งค่าเป็นอันดับ2ขนาดนี้ต่างชาติเห็นอะไรในบ้านเราถึงมีฟันโฟลไหลเข้ามาขนาดนี้คะ
ครับคือบ้านเราเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีก็คือว่าในประเทศนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบริโภคการลงทุนนะครับผมเราก็ค่อนข้างซึมเซานะครับผมมาจากเรื่องของอย่างที่คุณเฟิร์นว่าเนี่ยนะครับผมเรื่องของการที่เรามีสังคมสูงวัยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของภาพการเติบโตต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงนักนะฉะนั้นการบริโภคการลงทุนไม่ได้สูงนักพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยการนำเข้าไม่ได้สูงนะแต่การส่งออกเนี่ยเรายังพอไปได้บ้างนะครับผมพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเลยทำให้การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดค่อนข้างสูงนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
ในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของการที่ตัว ท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเนี่ยก็จะเป็นแรงกดดันทางด้านค่าเงินด้วยนะครับผมเป็นแรงกดดันทางด้านเงินที่ไหลเข้าจากด้านฝั่ง
ค่ะ
service ต่างๆด้วยแต่ตอนนี้ถึงแม้ตรงนั้นหายไปแต่ว่าภาพในประเทศที่เรายังค่อนข้างซึมเซากว่าประเทศอื่นนะทำให้การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดยังมีอยู่อันนี้เป็นปัจจัยเชิงโครงสร้างอยู่แล้วนะครับผมแล้วยิ่งในช่วงถ้าเผื่อเกิดกระแส
อือฮึ อืม
risk on เกิด euphoria อย่างที่เราทราบกันดีในตลาดโลกเนี่ยที่หุ้นก็โตเอาตัวเอาหลังจากที่ไบเดนเข้ามารับตำแหน่งประธานา ได้เป็นว่าที่ประธานาธิบดีนะฮะชนะการเลือกตั้งรวมไปถึงเรื่องของวัคซีนที่ได้มาต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เงินไหลเข้าในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนค่อนข้างเยอะทั้งตลาดบอนด์ตลาดพันธบัตรนะฮะแล้วก็เรื่องของตลาดหุ้นด้วยพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยสองแรงแข่งขันมันก็เลยทำให้บาทค่อนข้างแข็งกว่าที่อื่นคือเรียนโดยสรุปก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่าเงินเราเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะแข็งกว่าประเทศอื่นอยู่แล้วเพราะในประเทศเราแย่กว่าที่อื่นทำให้นำเข้าแย่
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
แล้วพอยิ่งมีเข้ามาจากกระแส การลงทุนก็จะยิ่งทำให้บาทเรายิ่งแข็งเร็วกว่าที่อื่นนะฮะเราปัญหาเชิงโครงสร้างเลยผม
อืม ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนดร.ซินนิดนึงพอดีไมค์อาจจะไปโดนเสื้ออาจจะต้องแบบจับไมค์ขึ้นมานิดนึงนะคะจะได้เรื่องหนูนะขอบคุณมากไมค์
อ๋อได้ครับได้ครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะทีนี้ถามต่อนิดนึงได้ไหมคะเรื่องของประเด็นการเมืองไม่แน่ใจว่าส่งผลต่อนัยยะของเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนหรือแม้แต่มุมมองต่างชาติที่มองกลับมาในบ้านเราในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ประเมินยังไงคะ
ครับครับ ครับผม มุมมองการเมืองนะครับผมก็จริงๆแต่ก่อนเนี่ย การเมืองของบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวหรืออะไรต่ออะไรที่เขาเรียก Teflon Thailand นะครับผมเพราะว่า
อา
ภาพ ในเรื่องของการบริหารจัดการว่าโอเคก็มีการ ทะเลาะกันมีอะไรกันเป็นจุดๆไปนะครับผมในขณะที่พอสถานการณ์เริ่มสงบลงคนก็เข้ามาเที่ยวใหม่ได้เพราะเรามีของดีคนก็อยากมาเที่ยวนะฮะ
ค่ะ
แต่ในระยะต่อไปเนี่ยเพราะถ้าสถานการณ์มันเริ่มลากยาวมากขึ้นนะครับผมแล้วคนก็เริ่มมาจับตามากขึ้นว่าให้สถานการณ์ไทยเนี่ยมันจะไปเป็นเหมือนอย่างในฮ่องกงไหมที่มีการประท้วงยืดเยื้อยาวนานซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรื่องของ
อืม อืม ค่ะ
consumption เรื่องของ investment การบริโภคการลงทุนมันก็หดลงโดยอัตโนมัตินะครับผมก็
ค่ะ
อย่างในกรณีของฮ่องกงเนี่ยเขาจากที่เคยโต 2-3% นะครับผมก็กลายมาเป็นติดลบ 10% เลยในเรื่องของ GDP นะฮะแต่ว่า
อืม
แน่นอนว่ามันโดนในเรื่องของโควิดต่างๆเข้ามาด้วยบ้านเราเนี่ยถ้าเผื่อสถานการณ์มันสามารถจบลงได้โดยเร็วมีการคุยกันได้นะฮะระหว่างสองฝ่ายอะไรต่างๆเนี่ยไอสถานการณ์ที่มันยืดเยื้อค่อยๆสงบลงเนี่ยปัญหามันก็น่าจะคลี่คลายไปได้นะครับผมแต่ว่าแน่นอนถ้าเผื่อมันลากยาวต่อไปมันก็จะเป็นตัวกดดันทั้งที่ว่าภาพในช่วงต่อไปในสถานการณ์มันค่อนข้างค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ตามนะในเรื่องของสถานการณ์ในระดับโลกเรื่องของการได้
อืม
ประธานาธิบดีใหม่หรือว่าการได้วัคซีนต่างๆคือภาพมันเริ่มดูจะดีขึ้นนะฮะแต่ถ้าเผื่อเรามีปัญหาด้านการเมืองกดดันเนี่ยมันก็จะบีบรั้งเราอีกนานครับผมครับ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้มาดูในมุมของต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะคะทั้งจีนและสหรัฐเองนะคะมองว่าเศรษฐกิจของสองยักษ์ใหญ่นะคะนับจากนี้ไปเราจะเห็นใครเติบโตได้เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากกว่าเริ่มจากจีนก่อนมีประเด็นไหนที่เราต้องติดตามบ้างคะ
ครับก็ แน่นอนว่าอย่างน้อยนะถ้าดูในเรื่องของ growth ต่อปีนะฮะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาจีนเขาก็โต 6-7% ถึงแม้ว่าจะโตลดลงนะฮะแต่ก็ยังน่าจะโตได้ต่อเนื่อง
อือฮึ
และภาพที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือถ้ามองภาพระยะยาวเราก็ต้องดูแผนยุทธศาสตร์5ปีนะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีว่าเขามีการวางแผนทุกๆ5ปีคราวนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่14แล้วนะครับผมที่ประชุมไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาในพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะซึ่งหลังจากนั้นก็เอาไปสู่สภาประชาชนอีกทีในเดือนมีนาปีหน้านะครับข้อสรุปของการประชุมครั้งนั้นเนี่ยมีประมาณ3ข้อ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ข้อแรกก็คือเรื่องของการที่ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการตั้งผู้นำใหม่นะจะมีว่าที่ผู้นำใหม่ปกติทุก5ปีหรือว่าทุก10ปีเนี่ยก็จะมีการที่จะเสนอชื่อขึ้นมาให้พลเรือนเนี่ยเข้ามานั่งคุมในเรื่องของกองทัพนะฮะคราวนี้ไม่มีผมชี้ได้ว่าประธานาธิบดีจิ้นผิงเนี่ยน่าจะอยู่ต่อ5ปีอย่างน้อยซึ่งอันนี้ก็ทำให้เรื่องการเมืองนิ่งขึ้นนะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ
ค่ะ อือฮึ
dual circulation อันนี้เราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับผมอันนี้เป็นปรัชญาทางเศรษฐกิจใหม่ของเขานะครับผมก็คือว่าเขามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องเติบโตแบบคู่ขนานก็คือเรื่องทั้ง international circulation ก็คือเรื่องของการเน้นการผลิตเพื่อส่งออกนะครับผมอีกด้านหนึ่งคือ
ค่ะ
domestic circulation คือการเน้นการบริโภคในประเทศแต่ว่าที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเน้นการผลิตในประเทศด้วยทดแทนการนำเข้าอันนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เลยนะฮะตอบโจทย์เรื่องของตัวสงครามการค้าเรื่องของอะไรต่อมีอะไรนะครับคือเขาตั้งใจว่าเขาจะพัฒนาห่วงโซ่การผลิตทั้งห่วงโซ่เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เพื่อควบคุมการผลิตได้ทั้งหมดคือไม่มีแทบจะให้มีการนำเข้าน้อยที่สุด
อืม
ทำให้พึ่งพาต่างชาติน้อยที่สุดแต่แล้วก็ส่งออกให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ต่างชาติพึ่งพาจีนมากที่สุด
ค่ะ อือฮึ
อันนี้คือปรัชญาของเขานะ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายก็คือเขายกเลิกในเรื่องของเป้าหมายการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการในเรื่องของการที่จะพัฒนา R&D ให้มากขึ้นนะฮะ Research and Development วิจัยต่างๆเนี่ยซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เศรษฐกิจอาจจะชะลอในช่วงแรกได้รวมไปถึงเน้นในเรื่องของมาตรฐานอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนี้มันบ่งชี้ว่าจีนเนี่ยหันเข้ามาเป็น inward strategy คือดูในประเทศมากขึ้นแต่ว่าเน้นในเรื่องของการ growth เน้นในเรื่องของการเติบโตระยะยาวฉะนั้นภาพของจีนใน 5 ปีข้างหน้าน่าจะค่อนข้างสดใสครับผม
ค่ะ ถือว่าจีนเป็นพี่ใหญ่ทีเดียวในฝั่งเอเชียนะคะ
ครับ
แล้วก็การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งก็สะท้อนว่าเขาไม่ค่อยแคร์ฝั่งสหรัฐสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมแผน 5 ปี ตั้งแต่ยังไม่เลือกตั้งสหรัฐ หรือแม้แต่การลงอาเซบตั้งแต่ผู้นำคนใหม่ยังไม่ได้ลงสัตยาบันที่รับตำแหน่งเป็นต้นนะคะ ทีนี้มามองในฝั่งของพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งตอนนี้นะคะ
ครับ
อย่างสหรัฐอเมริกาเราประเมินยังไงบ้างว่านับจากนี้ไปภายใต้การนำของโจไบเดนเนี่ยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ในส่วนของอเมริกานะฮะใน 4 ปีข้างหน้านะครับผมของโจไบเดนอย่างที่คุณเฟิร์นถามเนี่ยประเด็นหลักๆที่ผมมองเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยสดใสนะฮะสาเหตุหลักๆเนี่ยเพราะว่าการเมืองของเขาเนี่ยจะมีปัญหาต่อไปนะฮะถึงแม้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงผู้นำแล้วนะฮะผู้นำออกมาก็น่าจะอย่างคุณโจไบเดนที่เป็นสุภาพบุรุษสุขุมขึ้นดูสามารถที่จะเป็นมือประสานให้กับทางด้านต่างประเทศได้แต่ในประเทศเขาเองเนี่ยเรื่องของสภาที่มีการที่แตกต่างกันนะฮะตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
ริพับลิกันครองเสียงน่าจะเป็นว่าครองตัว Senate นะครับผมตัววุฒิสภาชิกวุฒิสภาส่วนเดโมแครตครองสภาล่างเนี่ยมันทำให้การผลักดันเรื่องของนโยบายต่างๆเป็นไปได้ยากนโยบายที่ผลักดันที่ได้ยากอย่างหนึ่งคือเรื่องของข้อตกลงทางการค้าต่างๆที่คุณเฟิร์นเพิ่งพูดไปนะฮะมีการมองว่า
ค่ะ อืม อือฮึ
ในเอเชียจะคุยกันเรื่องอาเซมีการลงสัตยาบันกันแล้วในฝั่งของอเมริกาเนี่ยน่าจะผลักดันผ่าน TPP ที่ทรัมป์เขาออกไปได้จริงๆมันค่อนข้างยากเพราะว่าการที่จะออกจากสนธิสัญญาการค้าเนี่ยเป็นอำนาจประธานาธิบดีการที่จะเข้าไปสู่สนธิสัญญาการค้าเป็นอำนาจของสภาฉะนั้นอันนี้จะยากนะครับผมและสภาที่ค่อนข้างแตกกันในช่วงนี้
ค่ะ อืม
อันที่2ถ้าเผื่ออเมริกาจะไป move ไปบีบจีนนะครับผ่านองค์กรระหว่างประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรพวก WTO WHO หรือว่าองค์กร ในด้านเทเลคมนาคมหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งอยู่ under สหประชาชาติเนี่ย
ค่ะ
หลักๆมันยากขึ้นเพราะว่าอเมริกาเนี่ยถอนอิทธิพลออกจากองค์กรเหล่านี้
อือฮึ
ในขณะที่จีนเนี่ยเขาเพิ่มอิทธิพลเข้าไปสู่ในนี้นะเขาเอาคนของตัวเองตั้งเข้าไปเป็นเฮดใหญ่ๆหรือไม่ก็เป็นรองในที่ต่างๆนะครับผมมีสิทธิ์มีเสียงมีชื่อมากขึ้นนะครับผม
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ไอการที่จะคิดใช้องค์กรเหล่านี้มาบีบก็ค่อนข้างยากขึ้นหมายถึงอเมริกามาบีบจีนอันที่3 คือถ้าเผื่อไปมองในอเมริกาเองเนี่ยพวกกฎหมายต่อต้านการผูกขาดหรือว่า
อืม
antitrust law เนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับผม
ค่ะ
รวมไปถึงวาระของเดโมแครตต่างๆในการที่จะบีบ ธุรกิจขนาดใหญ่ไม่ให้มีการเรื่องของการเป็นธุรกิจที่ monopoly หรือว่าใหญ่มากเกินไปนะครับผมในขณะที่จีนเนี่ยรัฐบาลของเขาค่อนข้างสนับสนุนถ้าเผื่อไม่ไปขัดขาไปทำอะไรให้รัฐบาลเนี่ยไม่พอใจอย่างกรณีของ
อืม
Ant Financial ที่ผ่านมานะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนโดยการเอาสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ของตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่เป็นบอร์ดของในบริษัทใหญ่ๆต่างๆฉะนั้นถ้าเวลาบริษัทใหญ่ๆมีการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยเงิน
ค่ะ
อัดฉีดจากรัฐบาลนี่ค่อนข้างเยอะอันนี้คือภาพที่แตกต่างกันระหว่างที่อเมริกากดแต่ว่าจีนเนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนในเรื่องของ
อืม
Tech Company ต่างๆอันที่4ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าอเมริกาจะพยายามบีบจีนผ่านเรื่องของมาตรฐานโลกต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่เรียนคุณเฟิร์นไปเมื่อกี้นี้จีนเขาพยายามจะผลักดันไปเข้าสู่อันนั้นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ส่วนสุดท้ายคือตัวระบบคอมมิวนิสต์ระบบการบริหารจัดการแบบ central government ของจีนเนี่ยมันทำให้การบริหารจัดการโควิดหรือการบริหารจัดการวิกฤตในอนาคตต่างๆเนี่ยมันง่ายมันรวดเร็วกว่าระบบแบบประชาธิปไตยซึ่งบางทีมันต้องฟังเสียงหลายฝ่ายแล้วมันก็ค่อนข้างยาก
อืม
แล้วต่อไปวิกฤตเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมผ่านโควิดแล้วต่อไปที่เราคุยกันคือเรื่องของวิกฤตด้านตัวโลกร้อนภาวะอะไรต่างๆนะครับผม
ค่ะ อะฮะ
4-5 อย่างเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย จะถูกกดดันมากขึ้นการเติบโตก็จะน้อยลงกว่าในของจีนซึ่งมีแนวโน้มที่จะสามารถผลักดันไปได้เร็วมากกว่านี้ครับผม
ค่ะ ค่ะถ้าจีนโตแบบนี้ไทยได้อานิสงส์มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ก็ ต้องเรียนว่าก็ยังค่อนข้าง เป็นอะไรที่ทริกกี้หน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอย่างหนึ่งของรูปแบบการเติบโตของจีนนี่คือเขาโตเดี่ยวระดับหนึ่งอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ไอตัว
อา ค่ะ
dual circulation เนี่ยคือการเน้นการส่งออกให้ได้มากที่สุดในขณะที่นำเข้าน้อยที่สุดเราเห็นว่าหลังจากที่การมีอาเซียน
อืม อะฮะ
China FTA ซึ่งเป็นการสัญญาก่อนที่จะเกิดเรื่องของตัว RCEP นะฮะจะเห็นว่าหลังจากนั้น 2-3 ปีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกของจีนเข้ามาสู่ในตลาดอาเซียนเยอะขึ้นมากในขณะที่อาเซียนเนี่ยการค้าขายกันเองน้อยลงมากการที่เราส่งออกไปในอาเซียนเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาในขณะที่ของจีนก็เพิ่มขึ้นภาพมันจะเป็นอย่างนี้ไปมากขึ้นเหมือนกันฉะนั้นเราต้องมีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างดีในเรื่องของเศรษฐกิจในระยะต่อไปครับผม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะดร.ออสตินมีโอกาสอัปเดตกันใหม่นะคะ